เอามาพ่อใหญ่ลีบัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยฟ้าวๆ เว้าโดนบ่ได้ถามข่าวถามคราวเลาซื่อๆดอก มื้อนี้คิดว่าจั่งใดบุจั่งอยากถามลาว ซุมื้อบ่เคยว่าคิดว่าอยากถามเรื่องประวัติเป็นไปของลาวเด้ เห็นตั้งแต่ลาวมาอยู่นำสาวน้อย จะว่าจักปีจักชาติ ตั้งแต่สมัยขับรถหกล้ออยู่พุ้น อันพ่อใหญ่สงกรานต์ไปเอิ้นลาวมา มาขับรถให้แม่สุภาพเด้ตะกี้ แต่ว่าก็บ่ฮู้จักว่าจะว่าลาวอยู่บ้านใด มีแต่พ่อใหญ่กานต์ไปเอิ้นมา บัดนี้ก็บ่ได้ถามประวัติของลาว การไปการมา แต่ว่าสิจั่งใด ลาวเป็นคนไสบ้านใดเมืองใดก็บ่รู้เด้ มีแต่ว่า เออ เอาพ่อใหญ่ลีมา มาขับรถให้จั่งซี้แหม พ่อใหญ่ลีลาวก็มา ลาวก็ไป ก็มีแต่สั่งมาไปหั่นไปนี่นู่นนี่นั่นจั่งซี้แหม พ่อใหญ่ลี
ครับ สวัสดีครับ
เออ ข่อยสิถามเจ้าเด้บัดนี้
สวัสดีครับ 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 ช่องแม่สุภาพ
ค่ะ ถามมื้อนี้
ว่า
ตามเรื่องมันเป็นไปประวัติของเจ้า
ว่า
เจ้าต้องตอบตามตรงๆไปเลย เจ้าอย่ามาตั๋วหน้าตั๋วหลัง
เอา ถามมาตอบได้ ถามมาตอบได้
คือข่อยเห็นเจ้ามาจักปีแล้วเหรอ เจ้ามาอยู่นำสาวน้อยจักปี
โอ้ย ชื่อไว้แล้ว 10 กว่าปีขึ้นแล้วล่ะ
ตั้งแต่พ่อใหญ่กานต์สูงจ้างเจ้ามา
เวลาพ่อใหญ่กานต์สูงตั้งแต่
ขับรถให้แม่สุภาพแต่หกล้อพุ้นเนาะ
แม่น แต่เหิงบ่ตะข่อย
สมัยหกล้อโตโยต้าจะได้
แม่น ก่อนบ่ถึงถ้าได้บ่ปานนั้น หลังนั้นมา หลังนั้นมา
โอ้ ไอ้ดีแม็ก
แม่น ดีแม็ก
ดีแม็กไฮแลนเดอร์
ดีแม็กคันขาวๆ ไฮแลนเดอร์น่ะ
ดีแม็กไฮแลนเดอร์ปิกอัพโอเค
ใช่ ใช่ ครับผม
จากหั้นมานี่ จากนี่มานี่ เจ้าก็เลยมาขับรถให้ข่อยแน่ แล้วก็ขับให้หนุ่มโจแน่ ครับ เดี๋ยวนี้คืออยู่นำหนุ่มโจประจำเลยแม่นบ่
ครับ มาอยู่นำประจำนำหนุ่มโจอยู่บ้านพักพุ้นล่ะ บ้านโดมใหม่หลังใหม่พุ้นล่ะ บ้านหลังใหม่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังใหม่อยู่บ้านเลขที่ 118 หมู่ 4 พุ้น
เจ้านอนอยู่ไสหั่น
ข่อยก็นอนอยู่บ้านพักเด้ ถึงชั้น 2 มีห้องเดียว มีข่อยแต่ข่อย
บ้านพักบ้านใด เฮือน
บ้านพักสาวน้อยไหม หอพักไหม
หอพัก
หอพักไหม
โอ้ นำลูกชายใหญ่
ลูกชายใหญ่อยู่ข้างล่าง ผมอยู่ข้างบน
โอ้ เจ้าไปอยู่ชั้นเทิง
รักษาคนละชั้น
โอ้
พ่อใหญ่แหลมลาวอยู่ชั้นล่าง ผมอยู่ข้างบน คนละห้อง
โอ้ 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 แต่ว่าอยู่ห้องเดียวกัน อยู่อันบ้านพัก
อยู่บ้านเดียวกันครับ มีสองชั้น
บัดนี้บ้านเกิดเมืองนอน บ้านนั่น หยังเกาะ บ้านฝังไสแฮ บ้านแพไสบือ เจ้าเด้บ้าน
เอาจังซี่ บ้านพัง บ้านหยังเกาะ บ้านเกิดเมืองนอน
เออ
บ้านฝังสายแฮ
เออ
บ้านแพไสบือ เดี๋ยวบ้านแพไสบือข่อยบ่ทันฮู้ แต่ว่าบ้านเกิด <laughs> บ้านฝังสายแฮ ข่อยอยู่บ้านเลิงใต้ บ้านเกิดเด้เนี่ย
เลิงใต้เนี่ย บ้านเลิงบัว เลิงใต้เนี่ย
แม่น ตำบลเลิงใต้ เกิดอยู่บ้านเลิงใต้ บัดนี้มาแพไสบือ มาแพไสบืออยู่บ้านเลิงบัว
เออ เออ
แต่บ้านฝังสายแฮอยู่พุ้นนี่
เลิงใต้เลิงบัว
ครับ
เอาก็บ่ไกลกันนี่ล่ะ
ก็คือมาแพไสบืออยู่ติดซี สายซีนำกัน
ทางซี
บ้านติดซีนะครับพี่น้อง บ้านติด โอ้ ติดแม่น้ำซี
สั่นดอกว่าติ
ครับ
เพราะว่าคันบ่ถามมื้อนี้ข่อยก็บ่ฮู้จักเด้ว่าเจ้าอยู่บ้านใดมาแต่ไส
นี่เจ้าบ่ถามข่อยเสียเนาะ
เออ แม่น
มาอยู่นำกันขัดเจ้าข่อยอยู่ด้วยกันเนี่ยเจ้าก็บ่ถามข่อยว่าเจ้าอยู่บ้านใดเสีย
เออ
มีแต่ว่าพ่อใหญ่ลี พ่อใหญ่ลีขี่ม้าบักกะจ้อน
แม่น แม่น แม่น
อันนี้เจ้าเอิ้นข่อยแต่ทีแรกนี่เชื่อใหญ่ลีขี่ม้า ตั้งแต่ข่อยทันได้เป็นผู้ใหญ่บ้านพุ่นเนี่ย
<laughs> เอาแต่เจ้าเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
หลัง แม่น แต่ช่วงนึงมาขับรถละหลังที่บ่ได้มาเนี่ย หลังที่บ่ได้มาจำได้บ่ปีนั้นปีที่ผมไอ้ที่ว่าไงนะมาลำฮอลำทำนองขอนแก่นแหม
ค่ะค่ะ
นั่นล่ะปีนั้นล่ะผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
3-4 ปี
แม่นแม่นแม่นครับนั่นล่ะช่วงนั้นล่ะ
เจ้าบ่ได้มา
บ่ได้มาครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเจ้าเลยเป็นผู้ใหญ่บ้านช่วงนั้นติ
ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่ ครับผมเป็นอยู่10 ปีพอดี
ปาดโธ่
ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่10 ปีก็มาอยู่ก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกนะแม่สุภาพเจ้าว่าจักปีแล้วเนาะ
เจ้าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
อ๋อแม่นอยู่ติมันคืออยู่ติ
คือบ่คือครับเป็นบางได้ที่ไรฟังเป็นผู้ซอยตั้งแต่อายุ25 ปีอายุ10 ปีบ่ได้เป็นผู้ซอยเงินเดือน 800ครับ
ติ
ตอนมาขับรถแรกๆเป็นผู้ซอยอยู่นี่น่ะ
บ่
เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ซอยก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้เป็นอบตเด้
ครับ อบตถ้าได้เป็นครับบ่เป็นหรอกคือผมส่ง
ต่อไปนี่เจ้าสิเป็นหยัง
เป็นคนขับรถให้หัวหน้าจัว
บ่ได้เป็นอีหยังต่อไปนี่
บ่ได้เป็นหยัง
แค่นี้เห็นบ่
แม่นครับ
เอาจังซี่เดี๋ยวถามรวมรัดตัดตอนเพราะว่าเวลามันจ่อจัน
ครับครับครับ
เวลาจ่อจันเข้ามาแล้วสิรวมรัดตัดตอน เพราะว่าหยังว่าติฮู้แล้วว่าบ้านเจ้าอยู่ไสเมืองเจ้าอยู่ไส
ครับ
ฮู้แค่ว่าเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้าบ่ไปไสมาไสแล้วเจ้าสิอยู่นำหนุ่มโจตลอดชีวิตแม่นบ่
คิดว่า
คิดว่า
ประมาณนั้นล่ะ
อ๋อ
ถ้าบ่มีหยังเกิดขึ้นเด้นี่
บ่มีหยังเกิดขึ้น
แม้แต่อยู่ลักษณะนี้ก็คืออยู่ไปเรื่อยๆแม่พี่น้อง
สิร้อนสิหนาวสิหยังสิหยังก็ตาม
สิฮ้อนก็เปิดพัดลมจังซี่แหมหนาวก็ห่มผ้าเอา ประมาณนี้ล่ะ
บัดนี้ให้ข่อยถามเจ้าได้บัดนี้
ว่า
อันเมียเจ้านั่นอยู่บ้านเดียวกันบ่
บ้านเดียวกัน
แม่ใหญ่หมอนนี่
เอาไม่ใช่หมอกับที่เอามาเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังหาเจ้าอยู่บ่เท่ากับบ้านเดียวกันนี่ล่ะ
เมียเจ้ามีจักคน
เอาอีกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รับบ่ได้นับบ่ได้
เอา
มีคนเดียวเจ้าจังหาถามไปตัวทีบเนาะ
นี่โอ้จักแล้ว <laughs> พอได้ยินเจ้าว่าเออผู้นั้นผู้นี้ว่า
เอา
กิ๊กมีแต่กิ๊กบ่กิ๊กบ่
บ่แม่นกิ๊กแล้วก็บ่แม่นเมียล่ะมีแต่ FC
โอ้ที่เขาว่ากิ๊กกิ๊กบ่แม่นติ
แฟนครับ ครับ
เนี่ยเจ้ามีคนเดียวมีเทีย
ไม่ใช่อีเอากิ๊กเด้อเหรอนั่น
ฮะ
ฮะ
เอาเว้าเรื่องเฮาอีกเว้าเรื่องเฮา
เอาเรื่องเอาเดี๋ยวจังว่ากันไอ้เสี่ยง
มันสิรวบรัดตัดตอน
ไอ้เสี่ยงไอ้เสี่ยง
แต่ว่าบ่มีกิ๊กกันบ่
บ่
มีแต่ FC
ครับ FC ครับ
อ๋อเข้าใจบาดนี้บ่เป็นหยัง
เออครับผม
แต่ว่าเป็นหยังคือเขาเจ้าเขาจึงคือถามหาว่าแต่พ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลีขี่มากะจอนเขาเจ้ามักไอ้เจ้าย้อนนี่หยัง
หน้าแม่งเลย
นะ <laughs>
พ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมแล้วว่าดิ
ติ
กูก็งึดมึงคือกันล่ะ
แสดงว่าเราออกตัวเราเองเด้นี่
บ่แม่นออกตัว
เออ
อีหลีดิ
อีหลีติ
บอกชัดๆเลย
หน้าแม่ง
เออแม่นเพราะว่าบ่คือผู้ใดในวงมีผู้เดียว
เอกลักษณ์
แม่มีผู้เดียว
เขาเจ้าเอิ้นว่าบ่ข่อยได้ยินแต่ผู้อื่นข่อยได้ยินผู้อื่นเว้าข่อยก็บ่เชื่อดอกข่อยได้ยินแต่เมียเจ้าว่าแม่ใหญ่หมอนว่า
ว่า
เขาเจ้าตั้งฉายาให้ลาวว่าพ่อใหญ่ลีหน้าแมงพะนะ
นั่น
แม่นอีหลีติ
พ่อใหญ่แหลมตั้งฉายาหน้า GPS
โอ้อีหยังคือหน้า GPS บ่เข้าใจว่ะ
มันเป็นเส้นเป็นไล่ไปไหมไปตาม
โอ้ แผนที่อะ
แผนที่เหรอ
โอ้
GPS
บัดนี้เอกลักษณ์ที่ว่าจิกเกิกอีหยังเจ้าหลายๆนี่โอ้
บ่มี
FC เจ้าหลายๆนี่เพิ่นมักแนวนี้
FC ก็สิแม่นตัวคุณผู้ชม้
โอ แสดงว่าเจ้าก็มีเอกลักษณ์ของเจ้าเนาะ
ครับ
ถือว่าดีตรงนี้
ก็คือว่าเดี๋ยวนี้ว่าสิ ว่าสิซื้อชุดเพชรมาใส่แต่งเป็นพระเอกขึ้นแมวล่านำหมู่
เอาผู้ใดให้ผู้ใดให้โอกาสเจ้า
เอาสิขออนุญาตหัวหน้าแล้ว
ไผให้โอกาสเจ้า
สิขอหัวหน้าเนาะ
ผู้ใดสิให้เจ้าขึ้น
หัวหน้าเนาะ
หัวหน้าใด
ไว้หัวหน้าโจตัวหัวหน้าสาวน้อยไหม
เจ้ามีความสามารถอีหยังเอา
ฟ้อนแล้ว
ฟ้อนซื่อๆเนี่ยรำบ่เป็นเนี่ยรำเป็นร้องเป็นบ่นี่
ฟ้อนซื่อๆเนี่ย ฮะ
ร้องเพลงเป็นบ่นี่
บ่
เอาเจ้าคือบ่หัดร้องซั่นเขาเจ้ามักแนวนี้
เดี๋ยวก็สิเป็นไปตัวเนาะ
โอ้เจ้าคันสมมุติว่าหนุ่มโจให้เจ้าร้องพ่อใหญ่ลีเจ้ามาลำจักก่อนหมู่เจ้าร้องได้บ่
แม่น มันก็ต้องหัดซะเกินแล้ว
ติโอ้ยบางสิ่ง
แม่น
สมมุติว่า
สมมติว่าทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป
โอ้
ก็ต้องหัดแล้วเนาะเขาว่าเนาะคนเนี่ย
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเลย พ่อใหญ่ลีเดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดอันเจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคลิปบ่
เฮ็ดมีซองอยู่มีซองโอ้ยมีซองอยู่
ข้อยได้ยิน ข้อยได้ยินแต่ว่าเจ้ามีซ่องเฮ็ดซ่องมาติผู้ใดเฮ็ดให้เจ้า
หัวหน้าเลยเฮ็ดให้
โอ้อาปาเสี่ยวบ่นี่
อันนี้บางสิบอกให้ฟังขอฝากเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นี่เด้อ
อ๋อมีอาปาเสี่ยวอยู่
เนี่ยเดี๋ยว มี Official ครับมีรับพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับเนาะ
ว่าเจ้าไปหลงเฮ็ดหลงหยังซั่น
โอ้ยโอ้ยอย่าบอกว่าเพิ่มก่อนเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าก่อนจะหลงอีกเจ้าอย่าเพิ่มซอไปซอไปได้เลยยังก่อนยังหลงไว้หลงลบเร็วขึ้นยังนี่
โอ้ยพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องนี่ขอฝากกันเด้อฝากทั้งช่องแม่สุภาพฝากทั้งช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนี่เด้อเนี่ยช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นี่เด้อ จังไดก็ดีก็จะนั่นอย่าถิ่มอย่าปล่อยอย่าปากันเพราะว่าก็อยู่นี่น้ำเพิ่นมาโดนเอาล่ะ บาดนี้หัวหน้าเพิ่นคือจังไดผู้เพิ่นเลยจับมาเฮ็ดให้เลย
โอ้ยาถิ่มยาปล่อยยาละยาไล่มาติ
แม่น
พ่อใหญ่ลีอาปาเสี่ยว
พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เจ้าจะเอิ้นโบราณเลยอัปไปเขียวอัปไปเขียวอยู่
โอ้มีน้ำเพิ่น เอาภาษาข่อยเนาะ
อุ้ย เอา
ข่อยเป็นท่นผู้เฒ่าสมัยเก่าข่อยก็เอิ้นแต่จังซี่ล่ะอัปปาเซียว
อัปไปเขียวซะพ่อเจ้าโพดพ่อบอกโม่บอกแตงพระนะเหรอเจ้า
อันนี้ก็เอกลักษณ์ของแม่สุภาพดอก
ครับผม
คือเอกลักษณ์ไผมันของเจ้าเอกลักษณ์เจ้าอีหยังเอา เอกลักษณ์พ่อใหญ่ลีอีหยังเอา
เอกลักษณ์ข่อยมันท่านได้ชัดเจนปานนี้
เอาเจ้าว่าหยังสมมุติว่าของลูกชายใหญ่ข่อยแล้วก็แฮวจังซี่แหม
โอเฮล
ฮะ
เอกลักษณ์ข่อยก็
อีหยังเอา
มาแล้วมาแล้วน้ำคนมันนั่นล่ะ
เอามาแล้วจังได
อันนั้นแมวล่าไหม
ติมาแล้วของลุงโจแม่
ของน้ำจัวแมวล่าไหม
ติ
ของข่อยมาแล้วไหม
โอ้
มาแล้วมาแล้วไหม
พ่อใหญ่ลีมาแล้วโอ้
แมน
จังสั่นดอกว่าติ
เพราะว่านุ่มจัวว่าแมวล่าแมวล่าเนาะ ข่อยว่ามาแล้วมาแล้วมันก็สิเป็นหยังเนาะมันก็กลับกันตัว เอา
ถามอีหลีเอาจิกเจ้าหลายๆเอา
เนี่ยน่
เอาอยากคู่จักได้ยินเขาเจ้าว่า
อุ้ยว่ามันจะบ่ หมายความว่าจังได
พ่อใหญ่ลีจิกหลายพะนะ
ไผว่า
ได้ยินขาเจ้าว่า
โอ้สิบอกให้ฟังพี่น้องบ่มี
มันแม่นอีหลีบ่ เจ้านี่เจ้าอย่าไปหาติปีติปีเด้อเจ้าเด้อไม่
อย่าไปเสียสุภาพนะครับ FC หลายมันก็คือหมายความว่า FC ก็คือ FC นะครับพี่น้องนี่ แฟนคลับ FC ขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจที่ติดตาม
ติ
ฝากช่องพ่อเจรีลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ
โลเอาถามซ้ำนี่แล้วบ่ได้สอยหยังมากมายดอกแค่นี้เอาโพดพวกบักโม่บักแตงซะ
ครับขอบคุณนะพี่น้องนะขอบคุณ
เอาฝากช่องให้แน่ ฝากช่องครัวลำเพลิน
ช่อง โอ้
ฝากช่องครัวลำเพลินแล้วจังฝากช่องเจ้าของนำ
ที่ว่าฟัง เอาฝากช่องคุณแม่สุภาพนำเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ครัวลำเพลิน นั่นบ่
บ่มีอาปาเซียว
บ่มีอัปปะเชียว
บ่
โอ้
<laughs>
เรื่องแม่แต่ โพดโพบักโง่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพานะ
เอามาเลยเถาะเอามาเลยเถาะ
เอามาละถอตัวละถอนี่ของกสิมาข่อยของกสิได้ยินบาดนี้ก็ฝากช่องเจ้าของนำพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ด้วยนะครับขอบคุณมากหลายๆเด้อพี่น้องเนี่ยเดี๋ยว
วงเล็บหยังวงเล็บหยัง
อันช่องของผมบ่มีหยังดอกมีแต่มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านี้ล่ะช่อง
เอาวงเล็บเสียเสียเดี๋ยวสิวงเล็บให้พ่อใหญ่ลี่อาซ่องอัปปะเซียวแต่ว่าก็มีติปิติปี
เอา ก็ได้เอาตัวปอเอาตัวที่เมียเราตั้งให้ต้องเอา
<laughs> มีติปิ
มีติปีติปีติปีน้ำ